หลายคนนะผมบอกกันนะครับว่าไข่ดาวนะผมจะมาแทนแพนเค้กได้นะครับ ซึ่งไข่ดาวนี้ก็มาจาก season pass นะทุกคนนะ แต่ผลสรุปแล้วนะครับผมความรู้สึกที่ผมใช้มานะครับทดลองตามที่เขาว่ากันเต็มไปหมดเลยนะครับไข่ดาวทำอะไรไม่ได้ครับใช่ทุกคนโคตรไร้ประโยชน์เลยครับเป็นสิ่งที่ผมซื้อมาแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์แหละ แต่สรุปมันไม่มีประโยชน์เลยครับไอดีไหนที่มันไม่มีแพนเค้กนะครับก็อดไปก่อนนะทุกคนนะ แต่ว่าอีเวนต์นี้นะผมจะทำให้ทุกคนนะผมมีแพนเค้กขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งความสามารถก็คล้ายๆกับแพนเค้กเลยนะครับ สิ่งที่ผมว่าก็คือสิ่งนี้ครับ ตามผมมาครับในส่วนของอีเวนต์นี้นะ ทุกคนเดินตามมาในโซนตรงกลางตรงนี้เลยครับ ก็คือในส่วน craft ของตกแต่งนะครับ กดเข้าไปครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ นี่ครับรองเท้าม้าครับไอ้กอกม้ารองเท้าม้าตรงนี้ครับกด craft แล้วทุกคนเนี่ยของก็ใช้ตามนี้เลยนะผมก็คือต้องใช้ hammer นะผมเป็นค้อนนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ hollow นะครับผม bamboo นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ legendary ด้วยนะทุกคนแล้วก็ DY ด้วยนะครับที่เป็นหินถ่านหินแร่ตรงนี้นะครับทีนี้ก็กดใส่เข้าไปเลยครับของครบทั้งหมดแล้วนะฮะแล้วก็กดตัว E ฮะ เรียบร้อยฮะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะผมในการ craft นะครับเราจะมาทดลองกันดีกว่านะว่าความสามารถจะเหมือนแพนเค้กหรือเปล่านะทุกคนแพนเค้กนี้เราก็น่าจะรู้นะครับว่าแพนเค้กเนี่ยสามารถดึงดูดให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวนะผมรวมตัวกันได้นะครับถ้างั้นเราก็มาดูในส่วนของตรงนี้ครับวางไว้เลยฮะเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงกลางนะผมจะใช้ในส่วนของนี่ครับผมจะใช้ในส่วนของนกฮูกครับนี่ครับน่าจะเห็นผลมากกว่ากันนะทุกคนนะเนี่ยผมจะใส่นกฮูกไปให้หมดเลยให้ครบ8ตัวนะครับแล้วก็มาดูกันนะว่าน้องเนี่ยจะทำงานอยู่ที่จุดจุดเดียวกันหรือเปล่านะครับผมใส่ครบ8ตัวแล้วเรียบร้อยครับน้องจะทำงานเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อุ้ยแต่ก็มีแววเหมือนน้องจะเดินมาตรงนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับน้องจะทำงานอยู่ตรงกลางรอบๆประมาณนี้นะครับมีการหลุดออกไปบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็วกวนมาจุดๆเดิมอยู่ดีนะครับเห็นไหมซึ่ง trick ของผมเลยนะทุกคนทุกคนจำตรง trick ของผมไว้ดีๆนะครับยิ่งอยู่สูงมากเท่าไหร่นะครับวงนะผมก็จะยิ่งอยู่ตรงกลางมากเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะทุกคน trick ของผมนะ นี่ครับ ผมเอาไว้ด้านบนตรงกลางนะครับตรงนี้เห็นไหมทุกคนครับ นกฮูกมันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้จริงๆด้วยครับเห็นไหม ยิ่งสูงนกฮูกก็จะอยู่ตรงกลางครับสิ่งนี้นะผมมาแทนแพนเค้กได้เลยนะทุกคน เพราะงั้นแล้วทุกคนรีบ craft เลยฮะตอนนี้ผมได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับมันทำได้ครับมันมาแทนแพนเค้กได้ครับผมส่วนไอ้ ไข่ดาวครับ โละทิ้งครับมันไร้ประโยชน์นะทุกคนมันทำอะไรไม่ได้ฮะโละทิ้งไปเลยฮะทุกคนนะของ craft นะผมมันก็หาไม่ยากนะทุกคนนะของ craft ที่ผมว่ามานะทุกคนก็คือเราจะใช้ในส่วนของค้อนนะครับนี่ผลที่เราต้อง craft เองนะทุกคนตามนี้เลยครับของก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเราก็ปลูกแล้วก็เอาผลมาใส่นะประมาณนี้ทุกคนของก็ไม่ยากนะผมและส่วนใครที่ผมที่กำลังหาไก่ตันนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงโหดผมแนะนำนี่เลยครับผมมองยูเกมเซนเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ